สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Art Tarot อีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างทุกคน หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ มาเช็คพลังงานมาดูดวงกันว่า แนวโน้มในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง จะเป็นดวงของใครนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคน มาเริ่มกันเลยนะ ท้ายคลิปจะเปิดไพ่คำแนะนำพิเศษเพิ่มให้นะคะ มาเริ่มกันที่ไพ่ทาโร่กันก่อนนะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ส่งจิตส่งใจผ่านไพ่มาเลยนะ เดี๋ยวจะเป็นตัวแทนในการอ่านไพ่ให้กับทุกคนนะคะ ขอเปิดไพ่ให้กับชาวราศีธนู ให้กับคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ โอเค ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่เด็กถือไม้นะคะ เด็กถือไม้คือคนที่มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ มีไฟในแง่ของการทำงานนะคะ คุณกำลังมีโปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆในหัวของคุณนะ ถ้าสมมุติว่าคุณกำลัง อยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเนี่ย มันเป็นไพ่พลังงานของการมีไฟ มี passion มีไอเดีย รอแค่การลงมือทำ รอแค่การ take action นะคะ เป็นโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆ หรือบางคนได้รับโอกาสได้งานใหม่ก็ได้ นะคะ ได้งานใหม่ได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นไพ่ของ การเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะ เป็นพลังงานธาตุไฟ นะคะ เป็นลักษณะของคนที่ชอบเรียนรู้ชอบศึกษานะคะ เรียนเก่ง คุยเก่ง ปรับตัวเก่ง คุยกับใครก็ เรียกได้ว่า เป็นคนที่มีทักษะการเจรจาสื่อสารดี ชอบการเรียนรู้ รักการเรียนรู้นะคะ มาดูกันต่อว่าสถานการณ์ใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไพ่เจ็ดดาบ คุณกำลังแอบทำอะไรอยู่นะ แอบคิดแอบทำอะไรอยู่ ไม่เปิดเผยด้วยนะคะ เป็นลักษณะของการ ปิดบังซ่อนเร้นนะ การไม่เปิดเผยตัวตน เป็นสิ่งที่คุณกำลังคิดวางแผน คุณไม่เปิดเผย ในแง่หนึ่งมันเป็นได้หลายกรณีนะ การทำงานออนไลน์ การไม่ได้เปิดเผยใบหน้าก็ได้เช่นเดียวกัน หรือการไม่ได้เปิดเผยตัวตนหรือกิจกรรมที่คุณกำลังทำ ก็ได้ นะคะ อีกในแง่หนึ่งหมายถึง คนที่เข้ามา ดีลกับคุณในแง่ของความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนที่ไม่เปิดเผยตัวตน ที่แท้จริงกับคุณก็ได้นะ เป็นลักษณะของ การทำอะไรลับหลังไม่เปิดเผยนะคะ มาดูกันต่อ แล้วคุณคาดหวังอะไรอะ The World คุณคาดหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณคาดหวังว่างานของคุณจะ success บางคนคาดหวังที่จะได้ ไปต่างประเทศ หรือบางคนกำลังเรียนรู้ศึกษาภาษาต่างประเทศอยู่ก็ได้ นะคะ ไม่บอกใคร คิดไอเดีย มีความคิดแล้ว นะคะ แล้วก็ทำแบบเงียบๆ ศึกษาอะไรอยู่นะในโลกออนไลน์ หรือว่ากำลังดีลกับคนในโลกออนไลน์อยู่ก็ได้ บางคนเรียนภาษาต่างประเทศ บางคนดีลกับคนต่างชาติ บางคนดีลกับคนใน เว็บเดท ออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ เกี่ยวข้องกับงานออนไลน์งานต่างประเทศนะ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสื่อโซเชียลนะคะ ที่โดดเด่นขึ้นมานะคะ แล้วคนรอบข้างคุณเป็นยังไง เป็น The Hermit แอบมองแอบส่องแต่ไม่เปิดเผย พลังงานของคุณนะ เป็นคนที่ กำลังศึกษาหาความรู้บางสิ่งบางอย่าง อย่างขมักเขม้น มากๆ ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความรู้เยอะด้วย บางคนอาจจะเป็นคนสูงวัย ชอบปลีกวิเวก ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ทำอะไรคิดอะไรคนเดียวไม่เปิดเผยก็ได้ แล้วก็มีความสุขในโลกส่วนตัวด้วยสำหรับบางคนนะคะ ในแง่ของการทำงาน เป็นคนที่มีปัญญาความรู้เยอะ ศึกษาอย่างลึกซึ้ง อย่างขมักเขม้น นะคะ ในแง่ของจิตวิญญาณก็จะเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากๆ ปลีกวิเวก ชอบสันโดษ ชอบอยู่คนเดียว ชอบอ่านหนังสือ ชอบศึกษาธรรมะ ชอบที่จะเหมือนค้นคว้าศึกษาวิจัยบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบชอบแสงเบาๆ แสงโคมไฟ เปิดโคมไฟในช่วงเวลากลางคืนก็ได้ เป็น energy ของคนที่รักการเรียนรู้นะ ท่องโลกออนไลน์เป็นประจำเลย มีความสุข นะคะ มีความสุขในโลกส่วนตัว ชอบ ดูหนังต่างประเทศ ชอบศึกษาภาษาต่างประเทศ แล้วก็ทำงานผ่านโซเชียลมีเดีย โดดเด่นมาก และงานที่คุณทำเนี่ย คุณไม่บอกใครด้วย คุณศึกษาแบบเงียบๆนะ มาดูกันต่อแล้วยังไงอีก พื้นฐานของคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง รักความก้าวหน้า เป็นคนที่มีทักษะในการพูดคุยเจรจาสื่อสารดี แล้วก็ทำงานบางคนทำงานทั้ง7วันเลยนะคะ เป็น energy ธาตุไฟนะ คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้มาก ศึกษาค้นคว้า เขาเรียกว่าถ้าคุณอยู่ในสื่อออนไลน์ใช่ไหม คุณก็จะขมักเขม้นในการเรียนรู้ศึกษา ท่องเว็บนั้นเว็บนี้นะคะ แล้วก็มีความคิดไอเดียหลายสิ่งหลายอย่าง ทำอะไรแบบไม่ค่อยบอกใครด้วยนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในลักษณะของ โลกออนไลน์นะคะ ถ้าเป็นในลักษณะของการงานนะ แล้วก็ถ้าเป็นงานที่คุณกำลังมีความคิดไอเดียอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้า สามารถก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะ แล้วก็ขยับขยาย ถ้าคุณเขาเรียกว่า อยู่ในโซเชียลมีเดียนะ กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณสามารถมีความคิดไอเดีย แล้วก็นำเข้าสู่โซเชียลมีเดียเนี่ย มันจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ตามหน้าไพ่นะ ทุกอย่างนะคะในทุกวันนี้นะคะ สามารถทำได้แบบยังไง ทำได้แบบเจ็ดดาบคือเราไม่ได้เปิดเผยใบหน้า เราทำ ของเราเอง ผ่านโลกออนไลน์ นะคะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ อ่ะทีนี้มาดูกันต่อ แล้วยังไงอีกคะ เป็น ราชาถือดาบ เป็นคนที่มีอำนาจอยู่ในตัวเอง เป็นคนที่อาจจะมีอำนาจอยู่ในมือ มีอำนาจในการสั่งการ มีลูกน้อง มีบริวาร เป็นคนที่มีสติปัญญาดีมาก ฉลาด มาดนิ่ง ไหวพริบดี นะคะ แล้วก็ค่อนข้างซีเรียสจริงจังกับชีวิตด้วย นะสำหรับบางคนอาจจะเป็น energy ของคนที่ เขาเรียกว่า มีตำแหน่งหน้าที่การงานในระดับสูง นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานบริษัทต่างชาติ หรือดีลกับคนต่างชาติ หรือเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศก็ได้ นะคะ ตรงนี้นะไพ่ต่างประเทศขึ้นนะคะ ขณะเดียวกันเรามองว่าคุณน่ะ อาจจะดีลกับคนทางไกล คนต่างชาติก็ได้ในแง่ของความสัมพันธ์ คนคนนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่เปิดเผย เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย นะคะ แล้วก็อาจจะดีลกับคนที่ค่อนข้างมีอายุที่แตกต่างกันมากๆ ในแง่ของความสัมพันธ์นะ คุณอาจจะเด็กกว่าเขา และเขาอาจจะมีอายุค่อนข้างมากกว่าคุณมากๆ หรือสลับกันก็ได้นะคะ โอเค มาดูกันต่อ อุปสรรคปัญหาของคุณคืออะไร ครอบครัวความสุข บางคนอาจจะเป็น energy ของคนที่กำลังคิดวางแผน ในเรื่องของการเดินทาง อพยพโยกย้าย นะคะ หรือบางคนกำลังวางแผนในแง่ของการเดินทางไปเยี่ยมครอบครัว หรือบางคนมีอุปสรรคที่มาจากครอบครัว และอีกกรณีหนึ่งหมายถึงว่าถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไพ่ใบนี้หมายถึงครอบครัว energy ของความสุข ครอบครัวอาจจะเป็นที่ปรึกษาที่ดี แล้วก็ พึ่งพาอาศัยได้ ในแง่ของ support ในแง่ของความรู้สึกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้นะ ขอดูต่อ เป็นไพ่ของความขัดแย้งในแง่ของจิตใจก็ได้ หรือในแง่ของทัศนคติ สำหรับบางคนก็เห็นถึงคุณอาจจะมีปัญหาในแง่ของคำพูดทัศนคติที่ไม่ตรงกันกับคนในครอบครัว หรือคู่รักคนรักของคุณก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ ความคิดเห็นไม่ตรงกัน บางคนมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ นะคะ แล้วแต่พลังงานนะ บางคนอาจจะขัดแย้งกับตัวเอง ก็ได้เช่นเดียวกัน ไพ่ห้าถ้วย ห้าถ้วยคือความรู้สึกสูญเสีย สิ่งที่อยู่ภายในใจคุณคือความรู้สึกผิดหวัง ความรู้สึกสูญเสีย อาจจะเสียมิตรภาพ คุณอาจจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวหรือเพื่อนก็ได้นะ ตรงนี้ห้าไม้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเสียอกเสียใจ หรืออาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้ที่มันมีผลกระทบส่งผลมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ในแง่ของความรู้สึกนะ ปัญหาของคุณคือ10ถ้วย และสิ่งที่อยู่ภายในใจคุณมันก็คือ5ถ้วย มันก็คือความรัก คุณเคยมีความสุข เคยมีความรักที่ดีนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนที่ ไม่เปิดเผยความสัมพันธ์กับคุณ หรือทำอะไรลับหลังคุณ ทำให้คุณมีปากมีเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้ในแง่ของความรักความสัมพันธ์ ทำให้คุณรู้สึกเสียอกเสียใจอยู่ตรงนี้นะคะ สูญเสีย เสียใจ ผิดหวัง แซดนะคะ นะ ในแง่ของความรักความสัมพันธ์ มันจะเป็น energy ประมาณนี้ รอบข้างของคุณนั้นนะคะ เป็นไพ่ของความนิ่ง แล้วก็การทำอะไรปกปิดไม่เปิดเผยนะ คุณอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษกับคนที่เข้ามาดีลกับคุณ สำหรับพลังงานคนโสดอาจจะเป็นคนในโลกออนไลน์นะคะ คนที่คุยสื่อสารกับคุณอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ได้นะ อาจจะมีความคิดเห็นในแง่ของทัศนคติเนาะ ไม่ตรงกันผิดใจกันก็ได้นะคะ มาดูกันต่อแล้วบทสรุปเป็นยังไง ไพ่เดท มีการจบ Death and Rebirth นะคะ มีการจบและสิ้นสุดสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง ใต้สำรับเป็นคิงถือเหรียญราชินีถือเหรียญนะ คือคนที่ นิ่งมากขึ้นนะคะ ท้ายที่สุดแล้วคุณจะตัดสินใจได้ คุณจะ จบสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะ ในแง่ของการทำงาน เราเห็นไพ่ หนึ่งไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย การเริ่มต้นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ คุณมีไอเดียและก่อนหน้านี้คุณศึกษามาอย่างดีแล้ว ฉันศึกษามามากมายแล้วหลายสิ่งหลายอย่าง คุณอาจจะกำลังทำอะไรอยู่ไม่บอกใครตามที่เราพูดไปนะ คุณอาจจะกำลังดีลกับคนไกลคนต่างชาติ หรือกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวข้องกับ การจบสถานการณ์บางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ นะไพ่ใบนี้ Death and Rebirth คือการจบการสิ้นสุดสถานการณ์บางอย่าง The World คือการสิ้นสุดแบบสมบูรณ์แบบนะคะ หรือเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์โซเชียลมีเดียตามที่พูดไปนะ นะคะ ปัญหาของคุณในช่วงเวลานี้คือ ความขัดแย้ง การทะเลาะเบาะแว้ง หรืออาจจะเป็นคนที่ มีปมในเรื่องของเขาเรียกได้ว่าอาจจะมีปัญหากับครอบครัวหรือคู่รักคนที่คุณดิวด้วยก็ได้ นะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นในแง่ของ ทัศนคติ นะ คุณรู้สึกผิดหวังนะ ผิดหวังในแง่ของความรู้สึกบางสิ่งบางอย่าง ตรงนี้นะคะเป็นไปได้หมดทั้งความสูญเสีย ความผิดหวัง การงานอาชีพ หรือแม้กระทั่งความสัมพันธ์ก็ได้ ที่มันไม่เป็นไปอย่างใจที่คุณหวัง มันสูญเสียสามถ้วยคือมิตรภาพบางสิ่งบางอย่าง เพราะอะไรนะคะ เพราะเขาทำอะไรลับหลังคุณไม่เปิดเผยนั่นเองนะ มีความแตกต่างในเรื่องของวัยตามที่พูดไป นะคะ คุณเลือกที่จะจบสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง นะ คุณไปโฟกัสที่การเงินนะคะ ตอนนี้การเงินความมั่นคง คุณนิ่งมากขึ้นในแง่ของจิตวิญญาณในแง่ของความคิดนะ เหมือนเป็นคนที่ปลีกวิเวกสันโดษ นะคะ ปลีกวิเวกสันโดษบางคนนะเดทตรงนี้อาจจะหมายถึงการงานอาชีพของคุณก็ได้ เกี่ยวข้องกับพลังงานสิ่งลี้ลับลึกลับสิ่งที่เป็นพลังงานวิญญาณ ของเก่า โรงพยาบาล นะคะ ความเป็นความตายเนี่ย เป็นไปได้หมดเลยนะบางคนทำงานโรงพยาบาลก็ได้นะคะหรือบางคนก็ทำงานประกันสายงานประกันภัยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ งานนี้นะคะเป็นงานที่คุณทำแล้วมันรู้สึกว่า มันก็มีความสุขนะ The World ตรงนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับ คนต่างชาติเป็นพิเศษนะคะหรือเป็นบริษัทใหญ่บริษัทต่างประเทศนะ ตัวคุณเป็นคนที่มีปัญญาเยอะความรู้เยอะมีไอเดียมากนะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณไพ่ใหญ่โดดเด่นขึ้นมาเลยนะ ศึกษาเล่าเรียนปลีกวิเวกแสวงหาความรู้ ตอนนี้คุณโฟกัสไปที่การงานการเริ่มต้นสิ่งใหม่ขอแค่คุณลงมือทำ คุณมีอำนาจในการตัดสินใจ ชี้นำชะตาชีวิตตัวเองนะคะอำนาจอยู่ในมือของคุณนะคุณเป็นผู้สั่งการชีวิตของคุณหรือแม้กระทั่งอำนาจในการบริหารจัดการในเรื่องของ กิจกรรมการงานความสัมพันธ์ได้หมด นะคะ The World นะ คุณยังเกี่ยวข้องกับความสำเร็จ การประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการจบสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง หรือแม้กระทั่ง เกี่ยวข้องกับ สื่อออนไลน์โลกโซเชียลเกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศคนต่างชาติคนที่มีอายุมากๆแตกต่างจากคุณก็ได้นะคะนี่คือพลังงานตามที่ไพ่ปรากฏขึ้นมานะ เดทตรงนี้ไม่ได้แย่เสมอไปแต่สำหรับบางคนก็อาจจะเป็นการสูญเสีย บางสิ่งบางอย่างการจบสิ้นสุดสถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง ก็ได้นะคะตรงนี้นะหรืออาจจะเป็น อาชีพสำหรับบางคนก็ได้ที่อาจจะเป็นอาชีพหมอแพทย์พยาบาลเกี่ยวข้องกับวิญญาณของสายมูหรือพ่อหมอแม่หมอคนที่มีเซนส์มีลางสังหรณ์ อะไรประมาณนี้ก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศนะ บางคนอย่างที่บอกอาจจะกำลังดิว มีความสัมพันธ์กับคนทางไกลคนในโลกออนไลน์คนต่างชาติคนที่มีอายุค่อนข้างมาก นะคะ ก็ดูดีๆนะคะคนคนนี้อาจจะเข้ามาแบบไม่เปิดเผย นะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นได้ก็ดูดีๆแล้วกันเนาะ นะคะทีนี้เราจะเปิดไพ่คำแนะนำเพิ่มเติมให้นะ บทสรุป3ใบนะคะ ขอบทสรุป ราชาถือไม้ ไพ่หกไม้ ไพ่หนึ่งดาบ คุณได้คล้ายๆกับ ราศีพิจิกเลยนะคะ เป็นไพ่ energy ของผู้นำ เป็น leadership นะ เป็น leadership ในแง่ของสภาวะการเป็นผู้นำในเรื่องของการงานอาชีพนะคะ คิงถือไม้นี่ใหญ่ที่สุดในแง่ของการทำงานแล้ว รสนิยมดี คุยเก่ง สื่อสารเก่ง มีอำนาจ คุณได้คิงถือดาบด้วย เป็นคนชัดเจนตรงไปตรงมา มีอำนาจตัดสินใจ ดาบที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ ประเภทแบบตำรวจทหารข้าราชการได้ หรือเกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่คุณทำมันเกี่ยวกับเหล็กวัตถุหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ ทำงานเก่งมาก โฟกัสไปที่การงาน และคุณประสบความสำเร็จด้วย ทำงานเป็นทีม มีโอกาสประสบความสำเร็จมาก ความสำเร็จนี้เป็นไปอย่างช้าๆนะคะ ไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บสำเร็จเลยนะ การงานเป็นผู้นำเป็น leadership แล้วก็เป็นไพ่ victory คือชัยชนะความสำเร็จ หนึ่งดาบคือความชัดเจน การตัดสินใจ อำนาจในมือนะคะ แม้ว่าสถานการณ์ในเดือนนี้จะมีอุปสรรคปัญหา แต่ก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาได้นะ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มีตรรกะเหตุผล ขณะเดียวกันก็เป็น energy ของคนที่ใช้เขาเรียกว่ามีไฟในการทำงานมากๆในเดือนนี้นะคะ energy ของคุณคือความคิดไอเดียการเริ่มต้นนะ โอเค มาดูคำแนะนำกันนะคะ เราว่า energy ของคุณในเดือนนี้ขาดอย่างเดียวคือความโรแมนติก นะ แล้วก็ระวังความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคนในทีม คนในครอบครัว หรือแฟนหุ้นส่วน เป็นพิเศษ อาจจะมีการเสียความรู้สึกก็ได้นะคะ อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะคำแนะนำนะคะบอกว่า คุณ คือผู้ที่ทรงเสน่ห์ในสังคมนะคะ คุณมีอำนาจ มีบารมี มีชื่อเสียง มีความสำเร็จ นะ สิ่งต่างๆจะเข้ามาหาคุณอย่างมหาศาลเมื่อคุณปรากฏตัวให้กับสังคมได้รู้หรือสื่อต่างๆนะคะ นั่นก็หมายถึงว่าตัวคุณนะเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดี สื่อสารเก่งนะ ถ้าคุณ เขาเรียกว่าเป็นคนที่ปรับตัวเก่งนะคะ จากเด็กถือไม้กลายเป็นคิงถือไม้ จากการเริ่มต้นจากการมีความคิดไอเดียกลายเป็นผู้นำนะคะ สื่อสารเก่งมาก ถ้าคุณทำงานในโลกออนไลน์หรือแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียมีโอกาสโด่งดังประสบความสำเร็จนะ อันนี้ตามหน้าไพ่นะคะ ไพ่หกไม้บอกว่าจงเป็นหัวหน้าที่ดีนะคะ เพื่อความสำเร็จอันมาจากการทำงานร่วมกันนะ จงเป็นหัวหน้าที่มีความรับผิดชอบ รู้จักที่จะใช้คน แล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น คนในทีมลูกน้องบริวารนะคะ นอกจากนั้นนะคะ คุณยังเป็นคนที่มีความกล้าตัดสินใจนะคะ การเป็นหัวหน้าที่ดีจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ นะ ประสบความสำเร็จ การเป็นหัวหน้าที่ดี การรับฟังความคิดเห็นคนอื่นนะคะ ไพ่หนึ่งดาบบอกว่านะ จงมีความพยายามนะคะ หนทางความสำเร็จของคุณจะมาจากการต่อสู้ทุ่มเทอย่างหนักนะคะ คุณจะต้องทำให้คนอื่นรู้นะคะ ว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ จนกว่าจะประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการนะ คนที่ชัดเจนลงมือทำประสบความสำเร็จสติปัญญาดีมาก บางคนทำงานมากกว่า 5 วัน 6 วันทำงานทั้ง 7 วันก็มี energy ไพ่ไม้ขึ้นหลายใบนะคะ มีไฟมี passion ทำงานเก่งนะ แล้วก็เหมือนงานที่คุณทำเนี่ยใช้สติปัญญาแล้วก็เหมือนแบบ 1 สมองและ 2 มือมากๆนะคะ ตรงนี้ขอคำแนะนำ3ใบค่ะคำแนะนำคุณได้ ใบที่ 33 การปกป้อง การ protection การยอมรับความจริง การยอมจำนนนะคะ มาดูกัน ไพ่ใบที่ 33 นะคะ กำลังจะบอกกับคุณว่า คุณกำลังจะได้รับคำแนะนำนะคะ หรือได้รับความช่วยเหลือจากผู้รู้ผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่านะคะ เพราะว่า energy ของคุณอาจจะเป็นคนที่ยังขาดประสบการณ์ ยังมีความเป็นเด็กนะ เหมือนเด็กถือไม้คนนี้นะคะ คุณจะได้รับคำแนะนำจากผู้รู้ผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าคุณ คอยช่วยเหลือคอยผลักดันนะคะ เพียงแค่คุณยอมรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่นนะ มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ หรือหากมีปัญหาอยู่ขอความช่วยเหลือจากคนที่มีประสบการณ์มากกว่านะ ตรงนี้จะช่วยนะคะ ไพ่เบอร์ที่20นะคะกำลังจะบอกกับคุณว่านะคะคุณจะได้รับการปกป้อง นะการปกป้องตัวเองจากสิ่งเร้าหรืออุปสรรค นะคะ เนี่ยคุณจะได้รับการโปรเทคการปกป้องจากพลังงาน energy สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็ energy ตัวตนของคุณด้วยนะคะที่พยายามปกป้องตัวเองจากสิ่งเร้าคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์ไม่ซื่อสัตย์คนที่ทำอะไรลับหลังไม่เปิดเผยตรงนี้นะคะคนที่แอบนินทาว่าร้ายก็ได้นะ7ดาบตรงนี้นะคะเป็นไปได้หมดเลยนะปกป้องชื่อเสียงของตัวเองนะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามาขโมยผลงานความคิดไอเดียของคุณก็ได้นะสถานการณ์ที่คุณกำลังเจอนะคะเพราะว่าตัวคุณเก่งไงมีความคิดไอเดียและตรงนี้ว่าคุณจะทำอะไรนะคะตรงนี้นะคะเรามองว่าคุณอาจจะพยายามที่จะศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองให้เชี่ยวชาญให้ชำนาญนะคะ อาจจะ ไม่เปิดเผยในแง่ของความคิดไอเดียบางสิ่งบางอย่างทั้งหมดก็ได้นะเพื่อเป็นการโปรเทคตัวเองนะคะ เบอร์2นะคะกำลังจะบอกกับคุณว่าช่วงเวลานี้ของคุณให้คุณปล่อยวางปัญหาสักระยะหนึ่งนะคะ กลับมาคิดกลับมาทบทวนกลับมาตั้งหลักนะคะ บางสิ่งบางอย่างในแง่ของ ทั้งการงานอาชีพและก็ความสัมพันธ์ก็ได้นะบางสิ่งบางอย่างถึงเวลาพักก็ต้องพักนะคะหมายถึงว่า บางคนมันไปต่อไม่ได้จริงๆในความสัมพันธ์นี้นะคะ ทัศนคติไม่ตรงกันความคิดเห็นไม่ตรงกันนะอำนาจอยู่ในมือของคุณนะคะคุณมีอำนาจในการตัดสินใจเรามองว่าสำหรับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือไม่ชัดเจนอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขคุณเลือกที่จะจบยุติความสัมพันธ์นะ แล้วก็ ตั้งหลักพัก นะคะอยู่กับตัวเองใช้เวลาอยู่กับตัวเองมีความสุขนะคะปลีกวิเวกสันโดษเพราะตัวตนของคุณนะเป็นคนที่มี energy ของการที่ปรับตัวเก่งสื่อสารเก่งเป็นคนน่ารักนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเป็นคนที่มีความรู้เยอะ เป็นคนที่มีปรัชญาในการดำรงชีวิตเป็นคนที่เข้าใจชีวิตมากๆคนหนึ่งนะคะ The Hermit นะคนที่มีปัญญาความรู้เยอะนั่นเองนะ การงานของคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากสำหรับบางคนบางท่านนะคะงานออนไลน์โดดเด่นงานต่างประเทศโดดเด่นการศึกษาเรียนรู้ภาษาต่างประเทศก็โดดเด่นนะคะบางคนดีลกับคนทางไกลคนต่างชาติคนคนนี้เป็นคนที่ไม่เปิดเผยสถานะความสัมพันธ์กับคุณก็ได้มีความขัดแย้งกันสำหรับบางคู่บางคนนะคะเหมือนที่พูดไปคุณอาจที่จะ จบยุติความสัมพันธ์หรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานะความสัมพันธ์ก็ได้เช่นอาจจะ ตกลงกันใหม่จากคุยแบบ แฟนอาจจะ กลับมาคุยแบบเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ ดูโฆษณาให้เป็นค่าครูให้กันด้วยนะ กลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ